ดูสเต็ปน้องทอยเลยนี่ หน้าตายนะเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานวันไปปากเกร็ด เมื่อวานวันไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานวันไปบางบอนก็เมื่อวานวันไปบางบอนสาวๆงามงอนถามไว้ประกรณ์ใช่ไหมเนี่ยเออวู้ เชื่อ ก็ใส่ทองขับแว่นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดไว้ไว้ปาดเปรียวเฟียวฟาวรถโดดคนดีดพี่ไม่โชว์พ่อชอมึงพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟันบอกปาดลูกบอสขูดชามไล่เม็ดน็อตเลดโอยเชดปั๊มลอยอิตาลีก็อยากนั่งฟีโนเคอาทอตีโชคพี่ใหญ่ดียังไงดีวะโหย ใหญ่จริงนะคะพี่ค่ะ ไว้แล้วจริงๆเอาปากโชว์เองเลยจะใจสกอยอย่า สกอยสักแหมเด็กมันก็ทำน่ารักกันนะเนี่ยลองขึ้นรถพี่นิดซีดอนเปลี่ยนมาใหม่ หูชามปาดเดียวงามไส้ทำไมถึงใจเดียวพาเปลี่ยนแคป หนุ่มฟอ หล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานวันรถตากแดดก็เมื่อวานวันรถตากแดดสาวๆมองแปลกบอกพี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานวันไปคลองถมก็เมื่อวานวันไปคลองถมสาวๆยืนชมบอกตะดกใช่ไหมเนี่ยบ้าเหรอ one two one two เชื่อ ไอ้พวกเด็กแว้นฟังเพลงสแกนจิบเด็กสกอยชอบแข่งมอไซค์แถวแถวปากซอยชาวบ้านร้องด่าหายใจไม่ทันก็โซนเกินไปแล้วเด็กแว้นนะจ๊ะอย่าไปเชื่อมันพี่ฉัตรแต่ในขอรับประกันว่าเด็กแว้นนั้นไม่ดีมีงาม อย่าไปเชื่ออย่าไปฟังอย่าไปสนอย่าไปหาอย่าไปหลงอย่าไปเป็นสกอยอ่ะอย่าไปซ้อนอย่าไปกอดอย่าไปมองระวังเรื่องของก่อนเวยอันควรเด็กแว้นถูแม่งมันก่อกวนละชาวบ้านมันก็ปวดแว้นไปวันๆใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดไว้ไว้ปาดเปียวเฟียวฟาวรถโดดคนดีพี่ไม่โชว์พ่อทอมึงพี่ยาวว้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 าวใหญ่จริงไหมคะพี่ขา แว้นเร็วจริงๆนะเปล่า สัตว์ใจสกอยอยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว หนุ่มฟอ หล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานวันไปเมืองชน ก็เมื่อวานวันไปเมืองชนสาวๆน้องคนถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานวันไประยอง ก็เมื่อวานวันไประยอง สาวสาวๆงามงอนบอกมันคนระยองฮิ เหมือนฮิ หน้าเหมือนฮิ เหมือนฮิเหมือนคนระยองฮิ เชื่อ ว้าว ขอบพระคุณมากครับพบกับนัก